3 คู่เน้นเน้นใส่หนักๆครับเทหน้าตักกันได้เลยครับมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถและเราจะไปนอนโรงแรมหรูพูลวิลล่า 5 ดาวกันครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับนัดได้หยิบยกและวิเคราะห์คัดสรรมาให้แล้วเป็นอย่างดีครับกับแนวทาง 3 คู่ครับที่จัดวางไว้เป็นแนวทางเทหน้าตักประจำหน้าช่องในค่ำคืนวันนี้สำหรับคลิปนี้เนี่ยมีคำตอบอย่างแน่นอนครับแต่ก่อนที่จะไปลงรายละเอียดครับเกี่ยวกับโปรแกรมฟุตบอลที่จะจัดให้ไปเทหน้าตักในค่ำคืนวันนี้สำหรับแนวทางที่จัดวางไว้หน้าช่องเมื่อวานนี้ครับก็พลาดไปเพียง1ไม้เท่านั้นเองครับและสำหรับใครที่อยู่ในครอบครัวของนัทเมื่อวานนี้เรียกได้ว่าสุดจัดประหลัดบอกจริงครับกับแนวทางที่คัดสรรไว้ให้ไม่ว่าจะเป็นตัวซุปเปอร์ VIP ครับที่วินมาแล้ว6วันเต็มๆครับรวมไปถึงตัวทุบหม้อข้าวและงานร้อยครับก็มาเต็มมาครบครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเฟบาเนเช่ทางด้านของปอโต้และดินาโมเคียฟครับและที่สำคัญครับใครที่ตามแนวทางของนัทในครอบครัวของเรากับชุดอัลบั้ม3เมื่อวานนี้ก็วินวินเข้มๆไป1ชุดครับยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในครอบครัวในหมู่บ้านของนัททุกคนทุกท่านเลยครับส่วนพี่ๆท่านใดครับที่ยังติดตามผลงานของนัทแค่หน้าช่องอยู่ครับยังลงทุนแบบหวานแหลงทุนแล้วไม่ถูกต้องถูกหลักลงทุนแล้วไม่เห็นผลกำไรครับอยากได้แนวทางฟุตบอลเน้นๆหนักๆมากกว่าหน้าช่องครับขอเพียงเปิดใจเข้ามาครับตามเข้ามาเจอกับนัทและพี่ๆทีมงานในครอบครัวในหมู่บ้านได้เลยครับเปิดใจเข้ามารับรองว่ามีกำไรอย่างแน่นอนครับทางเข้าครอบครัวทางเข้าหมู่บ้านเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์ครับหรือจะเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์ครับจะมีทางเข้าอยู่ครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับกับตัวเทหน้าตักครับที่นัทหยิบยกมาฝากหน้าช่องจะเป็นทีมไหนกันบ้างไปชมกันได้เลยครับ ตัวเทหน้าตักตัวที่1ประจำค่ำคืนวันนี้ครับเอาไปเน้นๆใส่หนักๆมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถได้เลยครับให้มองไปที่ศึกฟุตบอลบราซิลซีรีเอครับเป็นทางด้านเจ้าถิ่นอย่างคิคูมาครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟอร์ตาเลซ่าสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะสื่อต่างประเทศเองครับมองว่าทั้ง2ทีมเนี่ยเสมอไหนเสมอกันเลยไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาเจาะลึกเข้าไปดูภาพรวมครับรวมไปถึงความพร้อมและระบบทีมของทั้งสองทีมแล้วสำหรับคู่นี้ครับนัดแนะนำครับให้เลือกเทหน้าตักครับไปที่ทีมเยือนครับอย่างในด้านของฟอร์ตาเลซ่าได้เลยครับเจ้าทีมอย่างคิคุมาเองครับต้องบอกว่า5เกมหลังสุดครับภาพรวมย่ำแย่เสียเหลือเกินไม่สามารถเก็บชัยชนะจากใครได้เลยครับส่วนการเล่นในบ้านเนี่ยถึง5เกมหลังสุดครับจะไม่แพ้กับใครเลยเนี่ยแต่การเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมที่แข็งแกร่งครับอย่างในด้านของฟอร์ตาเลซ่าที่เก็บชัยชนะติดต่อกันมาถึง4เกมวันนี้ฟอร์ตาเลซ่าครับอาจจะดูเสียเปรียบครับที่รับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่ก็ต้องบอกตรงๆครับว่าความสม่ำเสมอในเรื่องของฟอร์มเนี่ยเป็นทางด้านของฟอร์ตาเลซ่าครับที่ทำได้ดีกว่าและกระแสวันนี้เองเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เอ็นเอียงไปที่เจ้าถิ่นอย่างทางด้านของคิคูมาเลยเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับเมื่อดูจากภาพรวมและองค์ประกอบต่างๆแล้วอย่างน้อยที่สุดครับฟอร์ตาเลซ่าทีมเยือนวันนี้จะบุกมาปิดประตูแพ้ครับไม่แพ้เป็นอย่างน้อยและหากมองหาผู้ชนะครับนัดยังคงมองว่าความสม่ำเสมอและทีเด็ดที่ขาดครับอยู่ที่ทีมเยือนอย่างฟอร์ตาเลซ่าเลือกเชียร์ไปที่ฟอร์ตาเลซ่าฟินจัดๆแน่นอนครับ เน้นเน้นหนักหนักอีกหนึ่งคู่ครับมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถครับแล้ววันนี้เราจะไปกินหูฉลามน้ำแดงกันครับสำหรับคู่นี้ครับเรายังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลบราซิลซีเรียเอครับเจ้าถิ่นครับอย่างในด้านของกูเซโร่ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนครับผู้มาเยือนอย่างในด้านของยูเวนตูเด้ครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะครับเจ้าถิ่นอย่างกูเซโร่ครับ1ประตูไม่เพียงพอครับบังคับชนะครับด้วยผลต่างประตูถึง2ลูกครับถึงจะได้เฮเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาครับเจาะลึกเข้าไปดูกระแสภายในภาพรวมระบบทีมและความพร้อมของทั้งสองทีมครับสำหรับคู่นี้ครับนัดชอบพระรองครับอย่างในด้านของยูเวนตูเด้ครับสำหรับคู่นี้ต้องบอกว่าเจ้าถิ่นอย่างกูเซโร่เนี่ยอาจจะมีผลงานที่เหนือกว่าบวกกับการได้เปรียบครับที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองภาพรวม5เกมหลังสุดของกูเซโร่เองเนี่ยก็สะดุดแพ้ไปเพียง2เกมครับและเก็บชัยชนะติดต่อกันมาถึง3เกมและที่สำคัญในบ้านของกูเซโร่เองเนี่ยมีสถิติและฟอร์มที่โดดเด่นจริงครับกับการเปิดบ้านเก็บชัยชนะเนี่ยมาถึง9เกมติดครับแต่ด้วยโจทย์วันนี้นัดแอบมองว่าเป็นกระแสที่แอบแพงจนเกินไปครับทีมเยือนครับอย่างด้านของยูเวนตูเด้ครับ5เกมหลังสุดครับจากภาพรวมเนี่ยไม่แพ้ให้กับใครเลยครับเก็บชัยชนะไป2เกมและเสมอไป3เกมการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนอาจจะดูเสียเปรียบแต่วันนี้นัดมองว่าโจทย์และกระแสของเจ้าถิ่นอย่างกูเซโร่แพงเกินไปครับมุมเสมอมีครับและแย่ที่สุดครับของทีมเยือนอย่างยูเวนตูเด้จะบุกมาครับแพ้ทางด้านของกูเซโร่เนี่ยอย่างแย่ที่สุดจะแพ้ไม่เกิน1เมล็ดครับเลือกเทหน้าตักครับไปที่ทีมเยือนอย่างยูเวนตูเด้รับรองครับว่าฟินจัดๆแน่นอนครับ เน้นเน้นหนักหนักเทหน้าตักอีกหนึ่งคู่ครับให้มองไปที่ศึกฟุตบอลบราซิลซีรีเอครับวันนี้ครับเจ้าถิ่นครับอย่างด้านของวิกตอเรีย BA ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟลาเมงโกครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะครับสื่อต่างประเทศเองเนี่ยหยิบยกให้กับด้านทีมเยือนครับอย่างด้านของฟลาเมงโกถูกมองว่าเหนือกว่าแบบชัดเจนครับเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในภาพรวมระบบทีมและความพร้อมครับสำหรับคู่นี้ครับเลือกเทหน้าตักครับไปที่ทีมเยือนอย่างในด้านของฟลาเมงโกได้เลยครับรับรองได้ว่าวันนี้จะได้กิน MK ได้กินไข่ปลาคาเวียร์กันอย่างแน่นอนครับเพราะสำหรับคู่นี้เองครับเจ้าถิ่นอย่างวิกตอเรีย BA เนี่ยต้องบอกว่าผลงานในช่วงหลังเองย่ำแย่เสียเหลือเกินครับ5เกมหลังสุดสามารถเก็บชัยชนะได้เพียง1เกมเท่านั้นเองวันนี้อาจจะดูได้เปรียบที่เล่นในถิ่นของตัวเองแต่สถิติการเฝ้ารังเหย้าหรือว่าการเล่นในถิ่นเนี่ยก็ดูแล้วไม่มีความน่าสนใจสักเท่าไหร่ครับการที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างฟลาเมงโกในชั่วโมงนี้เนี่ยถือว่าเป็นงานหนักและก็งานยากของเจ้าถิ่นอย่างวิกตอเรีย BA อย่างแน่นอนครับเพราะฟลาเมงโกเองครับ5เกมหลังสุดไม่ว่าจะเหย้าหรือเยือนครับสะดุดแพ้ไปเพียงเกมละ1ครั้งเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นในเรื่องความคงเส้นคงวาในเรื่องของระบบทีมครับเป็นทางด้านของฟลาเมงโกเองครับที่เหนือกว่าแบบชัดเจนและที่สำคัญครับในเรื่องของกระแสวันนี้เองเนี่ยก็เปิดมาครับให้ทางด้านของฟลาเมงโกเนี่ยเหนือกว่าก่อนลงเตะกับโจทย์บังคับชนะแบบนี้ไหลทางด้านของฟลาเมงโกเต็มตัวครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้ครับเลือกเทหน้าตักเน้นๆหนักๆครับไปที่ทีมเยือนอย่างฟลาเมงโกได้เลยครับรับรองว่าตื่นเช้ามา รับทรัพย์กันอย่างแน่นอนครับ และนี่ครับคือทั้งหมดของค่ำคืนวันนี้ ใครที่มีความคิดเห็นเหมือนกันครับกระโดดขึ้นรถคันเดียวกันได้เลย ส่วนใครอยากได้ตัวเน้นตัวหนัก สายบอลสดบอลสูงครับรวมไปถึงชุดอัลบั้ม 3 อัลบั้ม 4 ครับง่ายๆ เปิดใจเข้ามาเจอกับนัทและพี่ๆทีมงานในครอบครัวในหมู่บ้านได้เลยครับรับรองได้ว่าจะพากินหูฉลามน้ำแดง กินไข่ปลาคาเวียร์กันทุกวันเลยครับสำหรับค่ำคืนวันนี้เนี่ยขอให้เชียร์ฟุตบอลกันแบบมีความสุขครับและจะเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ